นี่คือดอกลำโพงเสียงกลางสี่นิ้วที่ทำให้แอดแมวค่อนข้างที่จะตกใจมากๆครับ เพราะว่าราคาของเขาเพียงแค่ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ บาทต่อดอกเองนะครับผมแต่ว่าคุณภาพเสียงค่อนข้างที่จะดีเกินตัวหน้าตาก็หล่ออีกครับ ดอกลำโพงตัวนี้ก็จะเป็นของทางแบรนด์ BA Sound ในชื่อรุ่นว่า บี เอ สี่เจ็ดหนึ่งห้า แล้วก็ถ้าหากว่าคุณเห็นแบรนด์อื่นๆที่มันมีหน้าตาที่คล้ายแบบนี้มันก็คือดอกเดียวกันนะครับผมเพราะว่าเขาก็สั่งผลิตมาจากโรงงานเดียวกันมาแปะคนละยี่ห้อขายถ้าหากว่าคุณเจอแบรนด์ไหนที่มันขายถูกมากกว่านี้คุณก็ซื้อได้เลยนะครับผมดอกลำโพงตัวนี้ก็ถือว่ามีหน้าตาที่ค่อนข้างดุดันดีนะครับผมเพราะว่าหน้าดอกที่คุณเห็นเนี่ยมันจะเป็นเคฟล่านะครับผมเนี่ยแล้วก็ตัวหมวกด้วยนะครับผมราคาเพียงแค่ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ บาทได้หน้าดอกเคฟล่าแล้วก็เคฟล่าของเขาเนี่ยเขาก็จะเคลือบกันน้ำมาด้วยนะครับผมคุณสามารถเอาไว้เล่นสงกรานต์ตากแดดตากฝนได้อีกนะครับผมถือว่าค่อนข้างที่จะโหดเอาสุดๆเลยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวสเปคก็ค่อนข้างที่จะดีด้วยนะครับผมเพราะว่าตัวกำลังขับของเขาเนี่ยเขาก็จะรองรับกำลังขับอยู่ประมาณสักหนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์นะครับผมแต่แอดแมวเดาว่ามันก็ไม่ใช่กำลังขับจริงๆของเขานะครับผมน่าจะประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ วัตต์นะครับผมคุณก็ใช้แอมป์ที่มันมีกำลังขับต่อข้างประมาณสัก สี่สิบถึงห้าสิบ วัตต์มันก็ขับสบายๆหายห่วงสำหรับข้างละหนึ่งดอกแล้วนะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวโครงของเขาก็จะเป็นโครงปั๊มทรงสูงแบบนี้นะครับผมแล้วก็ตัวไว้ของเขานะครับที่ร้านเขาระบุมาก็จะอยู่ที่สี่โอห์มแต่ว่าที่แอดแมววัดมาก็จะได้ไว้ประมาณสักแปดโอห์มนะครับผมแม่เหล็กก็ค่อนข้างที่จะใหญ่ด้วยนะครับผมเพราะว่าแม่เหล็กที่คุณเห็นเนี่ยมันก็จะมีขนาดอยู่ที่ เจ็ดสิบคูณสิบห้า มิลครับถือว่าดอกลำโพงตัวนี้ค่อนข้างที่จะมีสเปคโหดมากๆนะครับคุณก็ไปฟังน้ำเสียงของดอกลำโพงตัวนี้กันได้เลยครับ
อันปวดหัวใจ ไม่ไหวคิดและยิ้มรับ สักนิดละเกลียวรักก็จะได้มันถึงพี่จากไกลแล้วก็แต่หัวใจผูกพันจากแม่แจ่มจันทร์ก็เพียงกา
สำหรับน้ำเสียงของดอกลำโพงตัวนี้ค่อนข้างที่จะดีงามมากๆนะครับโดยเขาก็จะเด่นไปที่ตัวย่านกลางกับตัวย่านสูงครับย่านกลางหรือว่าย่านคนร้องก็ได้คนร้องที่ค่อนข้างพุ่งใสเคลียร์รายละเอียดดีเสียงสูงเสียงแหลมก็ขุดรายละเอียดมาได้ค่อนข้างที่จะชัดเจนระดับหนึ่งเลยนะครับผมส่วนเสียงย่านต่ำหรือว่าเสียงเบสไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับแอดแมวก็แนะนำว่าให้นำดอกลำโพงตัวนี้ไปทำเป็นตัวดอก อาร์ แอล ของพวกระบบ หนึ่งจุดหนึ่ง สองจุดหนึ่ง Channel มันจะเหมาะมากนะครับผมเพราะว่าเขาก็จะเด่นที่ตัวย่านเสียงกลางกับเสียงสูงครับถ้าหากว่าคุณงบไม่เยอะนะครับผมแล้วคุณหาดอกลำโพงที่มันคุ้มๆแอดแมวก็แนะนำให้จัดดอกลำโพงตัวนี้ไปเลยนะครับผมค่อนข้างที่จะดีสุดในงบประมาณไม่เกินหนึ่งร้อยบาทนะครับหรือว่าถ้าหากใครยังตัดสินใจไม่ได้ก็ไปดูคลิปรีวิวเต็มในช่องแมวเทียบแดงได้ครับผม